ได้ไหมหนอ มาแล้ว
สวัสดีครับพ่อเรื่องสวัสดีครับผมสวัสดีอีกรอบนึงครับ
สวัสดีค่ะ
เที่ยววัดดีกันอยู่นี่ละจนมือเก่าเบิด
<laughs> โอ้ย เอฟ ซี โทรมาประมาณเกือบร้อยสายแล้วหลังจาก
บ่
อ่าจอดไล่สดไปครับ
บ่
พอเรื่องบอกยั่งพอเรื่องบอกยั่งว่าสั่น
อืม
มานี่อิ่มไปกินข้าววันนี้
อิ่ม
กินกินไปอีกจังหน่อยบ่ <laughs> เอาบัดนี้เนาะครับเนาะหลัง ตามสัญญาครับพอเรื่องบอกว่าอ่ากินข้าวกินปลาแล้วกสิมา เราความฝันสู่ฟังหลังจากมือก้อนนี้พออ่าปูยาเฮ้าลงไปกองสลากเออปูเนาะปูไปกองสลากบัดนี้เพิ่นกลับมาแล้วครับเพิ่นมาว่าจังไดแน่พอเรื่อง
จนมาเมื่อคืนนี่ พาไปเบิ่งน้ำสิ่งว่าซั่น
อืม
หา
ล่ำซิ่ง
กลับมาแล้ว
อืม
พาลูกหลานไปเบิ่งลำซิ่ง
เบิ่งน้ำสิ่งจักอยู่ไส
อืม
แต่บ่ได้ขี่ซาเล้งนี่งวดนี่
ว่า
เออ
เอาแล้วไปยังไงอะคะ
พาย่างไปบ่
จักไปไงพาไปยังไงบุ
อืม
บัดนี้
เป็นผ้าหอไปไอ้
มันมีงูเห่าใหญ่ตัวหนึ่งแน่นว่าตางเฮียนคนไป งูเห่าตัวบางใหญ่ บัดนี้ก็เลยร้องไปเบิ่งสิไปรอมันสู้ว่าซั่นงูเห่าไปเทศตีนว่าจังซี่แล้วมันหันหน้าขึ้นมาหา แต่มันบ่แล่นใส่คนนี่แล่นกายหน้าไป ไปเขาใต้กระเวียงเขาหู้โกนซื้ออยู่จังซี่
อืม
งูเขาหู้
งูเข้า
งูเห่าเขาหู้
อืม
แต่เลขนี่ เลขนี่มันเป็น เอาศูนย์มาตัวเดียวห้ากับสามแนนอยู่บนบ้านเขากันเขากำลังเรียบเรียงเลขอยู่ท่านผู้วัน
เขากำลังโคเล่
แมน
คน
แต่ศูนย์นี่มาอยู่แล้วสงสัยสิเป็นล่างศูนย์งวดนี่
โอ
โอ้ปูวางสั้น
้
อ่า แต่เลขสามกับเลขห้าจะเข้าเสี่ยวตัวมาใส่ว่าท่าน
โอ้เอาไงว่าเพิ่นให้มาสามตัวคือศูนย์สามห้าแต่ว่าตอนนี้สามกับห้ากำลังซิ่งกันอยู่
เออ กำลังซิ่ง
อ่า
แลนหมุน
แล่นหมุนกันอยู่
แลนหมุน หมุนกันหมุนไปหมุนมา
เออ
อืม
ว่าว่ามันมันพันอยู่นิ่งเนี่ย
อืม
แต่มัน อาจจะเป็นล่างแล้วสั่นมาว่า
อืม
เออ เลข
เราเอาสู่ฟัง
เลขศูนย์มาแล้ว
ครับ
อืม
อืม
คือศูนย์นี่มาแล้วล่ะศูนย์
ศูนย์เป็นตัวย่างแล้ว
มาแล้วศูนย์นี่
ครับ
แม่น
ไปรูดศูนย์ไว้เลย
<laughs>
แต่สามกับห้าจัก มันแลนซิ่งกันอยู่ว่าสั่นเดี๋ยวนี้
โอ้สามครับ
เรียกเรียกบ้านนิ่ง
แส
บ่
ผู้วันอืม
แสดงว่าเขากำลังคุยกันอยู่
แม่นเขาเขากำลังคุยกันอยู่กองสลาก
ครับ ครับ
อืม
อืมจักเสี่ยวตัวให้เขาเรียกแมนยุ่งสิ
ครับอืม
แมน แต่ศูนย์นี่อยู่อยู่แล้ว
ตกลงกันบ้านได้
แมน
ระหว่างสามกับห้า
อืม
นะครับคือศูนย์นี่เอาไว้แล้วศูนย์โอ้
อืม
ศูนย์นี่มาจากงวดแล้วนี่ฮะ
สองนี่ละสามสามงวด
ศูนย์
ศูนย์สามห้าศูนย์
ขึ้นมา
อืม
เออ
แล้วก็มา
โอ้หลายอยู่ดิ
ศูนย์หกสามงวดติดแล้วเด้
อืม อืม
อืม
ครับศูนย์นี่มาสามงวดติดแล้ว
ศูนย์นี่ อุจักว่าศูนย์มาแล้ว แต่เพื่อนเสี่ยวหากับสามใส่หรือจักสี่เมตรตุนเสี่ยวสามเรื่องหายุ่งที่ละแต่แต่มันบ่นิ่ง
อืม ว่านี่ที่
หรือหรือสิเป็นยังสี่วะพอเรื่อง
ครับผม
นะ
อ่า เด่นศูนย์
อืม
วิ่งห้ากับสามเป็นเป็นคือตะคือวะเพราะว่าสามกับหามันวิ่งเนาะ
อืม อืม
โอ้ยอย่าสิวิ่งหลายเลยตัว
ฮะ
เดี๋ยวเอาเอาจังซี่เอาจังซี่
คนมีโชค
ครับ
ถ้าเบิ้งมือแรง
อืม
มันพาอีก
นอนมือแรงมืออื่นเศร้าก็รู้เพราะว่าเพิ่น สันคนเอาไม้ให้
โอ้มื้อนี้วันพระ
เดี๋ยว วันพระมือ
มื้อนี้วันพระ
อืมอืมอืม
ครับแมนแมนแมน
หลังวันพระ
บ่
อืม แต่เพื่อนไอ้มากเกินเกินไว้เราเรียก
ครับ
อืม
คือมือวันโกนไปเบิ่งแล้วก็ว่ามันแลนอยู่ซี่ล่ะติ
แต่เรียก เออหากับสามมันแอนอยู่แต่ศูนย์มันยืนแล้ว
แลน
ศูนย์มันเย็น
ยืนอยู่หมองใดหน้าหือหลังสิบหือหน่วย
ครับ
เพื่อนกับเพื่อนหูแต่เพื่อนกับว่าศูนย์น่ะมันมา
โอ้มิแต่ว่าอยู่แล้ว
แต่ว่าสีตำแหน่งไหนแล้วซับอยู่ในระหว่างหากับสามนี่
เนี่ยแนนกันอยู่
อ่า
เรียกเนี่ยมันแนนกันอยู่เขา
หรือบ่แน่ผู้อาจไป
เขากำลังอันนั่นกัน
ครับผมกำลังสี
หาจุดว่าง
แม่น
หาจุดว่าง
ซุ่มนั่นเขากำลังหาจุด
ระหว่างสามกับห้า
แม่นสามกับหา
เนาะ แต่ว่าวันนี้กันปูลงไปอีกหรือเขาที่จับสามออกนี้เอาตัวซีมาใส่กับบ่จับ อืม
เป็นตะม่วนไปนาอยู่ดิ
อันนี้ อ่าแต่แต่ว่าอันนี้คือยังไม่แน่นอนนี่
ยังครับยังมา
แม่น
เขากำลังเลือกอยู่ระหว่างสาม
แน่นอน
เขากำลังเรียกอยู่
กับห้านี่เอาอันไหนลง
ครับ
แม่น
หรือเขาอาจจะเปลี่ยนใจเอาสี่หรือเอาหกมาก็ได้
เอา
แต่แล้ว
เนาะ
มาแลนแข่งอีกบ่
แต่เขา
แต่ที่แน่ๆก็คือ
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์แน่นอน
ครับศูนย์แน่นอน
แต่มันแนนอยู่นี่มันแนนอยู่กูว่ามัน
อืม สิตั้งข้อสังเกตว่างซี่เนาะตั้งข้อสังเกตว่างวดที่แล้วปูลงไปกองสลากก็ได้หนึ่งมาตัวเดียวเด้
ครับ
หากับหากับศูนย์เอาไว้
หนึ่ง
ครับ
ก่อน
ครับ
ในหนึ่งศูนย์หา
อืม
บัดนี้หนึ่งเอาให้เขาไปก่อน
ครับ
อืมให้ปล่อยก่อน
เออให้ปล่อยก่อนศูนย์หาฝากไว้นะมึง
อืม
แต่มูเฮาว่าสลาดซื่อ
อืม
ครับ
ๆเรียกบนกับเรียกล่างไหนออกก้อนกัน
เด็กล่าง
บุ้ยบาดนี้
เรียกล่างบ่
คนแม่นต้นออก
มันมันเอียง
ขนคิงลุก
ล่างก็ออกบน
อ่ะเพื่อนเพื่อนให้หนึ่งไปก่อน
ขนคิงลุกขนคิงลุก
อ่า
แม่นบ่
เออแล้วว่าเอามือลูบลงมาสิ
อืม
เออ
เนาะเฮาขวัญไปเอาเลขเก้า
เอามือลูบ
อืม
ใส่บ้านนี่เฮา
ลงมาสิ
อืม
ก็เอาเลขหาใส่
แม่นบ่ขัน
อืม
มือเฮาตีเรียกบ่แตก
กระปึกเนาะ
เดี๋ยวบัดนี้ผมมีแนวเสียเอาสู่ฟัง
อืม
เมื่อกี้นี่คึดพ่อปุ๊บขนคิงลุกหยาบเลย
เออ
นี่ยัง
เมื่อวานนี้คุณแม่ดวงเฮง
อืม
จาก เอฟ ซี อุดรมา
อืม
ฮู้ว่าเพิ่นได้หยังกลับไป
อืม
เพิ่นได้หยังกลับไปเพราะเรื่องเมื่อวาน
อย่าหังนก
หั่งนกหั่งหนึ่ง
อืม
หั่งนกน่ะตกลงมาใส่ รถเพิ่นทางข้างหน้ารถเพิ่น
ใส่รถเลย
บ่
ปุกรถเออ
บ่
แมน
ว่าที่สิเป็นหยังเกื้อ เป็นจะเต้นเต้นแต่ห้างนกซื่อ
เอามาตื่นเต้นจังไดศูนย์มา
อืม
ทะเบียนรถเพิ่นหยัง
หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ค่ะ
โอ
สาม้ศูนย์
โอ้สามศูนย์
เออ
หนึ่งหนึ่งสามศูนย์
ถูก
ใช่
เอ๊ะมีเข้าแล้วบัดนี้เนาะ
สามกับหาแล่นแข่งกันแม่นบ่
สามก็หาแรงแข่งกัน
งาน
เมื่อวานนี้คุณแม่ดวงเฮง เอฟ ซี อุดรมาปูให้สามศูนย์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม โอ้ให้สามศูนย์ไปเป็นที่เรียบร้อย
ครับให้สามศูนย์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ระหว่างสามกับห้านี่รอว่าอันใดสิเบิดน้ำมันก่อนในช่วงแรงแข่งกันนี่
งาน
แมน
อืม
อืม
ระวังน้ำมันสิหมดตัวใดหมดก็อยู่หันนะ
ครับผม
ถ้าหนูเขียนนี้ไป
อ่าอันใดสิเบิดก่อนเบิดหลังก็สิเอามาเลี้ยงตามตามระยะน้ำมันมันสิเบิดนี่แหละ
อืม
เนาะ
แต่ตั้งงูยังแนนเขางูเนาะ
นั่นแมน
อืม
แน่
ครับงูยังแลนเขาหู้
งูน่ะ
งูเห่าบ่ แล่นมาอยู่แต่บ่บ่มาว่ามันสิตอดบ่ตอดมันแล่นไก่หน้าไปเขาหู้
อืม มันเพิ่นให้เลขล่างบ่เนาะบานศูนย์เจ็ดเนาะ
จัก
อืม
แต่เนี่ย เนี่ยงวดนี้ศูนย์ศูนย์อยู่ล่างอยู่แล้วงวด
อันอันนี้ปู่ว่าเฮ้ยคิดว่า
เออปูปู
ปู่ว่าเนาะ
ปูว่าเรียกล่าง
ศูนย์สิมาล่าง
ศูนย์สิมาล่าง
ผู้ว่าศูนย์สิมาลาง
แต่ว่าสามกับห้าเสี่ยวเขาบ้านในนิ่ง
อืม
มันแน่น นั่นกันอยู่
อ๋อหมายถึงว่าอ่าสามกับห้าเนี่ย
ออกกำลังกายอยู่
มัน บ่ฮู้ว่าตัวใดจะมาแต่ว่าก็ยังบ่แน่ใจว่าจะมาจะมาออกใส่ศูนย์บ่จะมาจับกับศูนย์บ่อันนี้คือเฮายังบ่ฮู้ประมาณนั้นบ่ครับพ่อเรื่อง
แม่น อาจจะเพราะว่าหือที่จับใส่ศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์
อืม
อืม
ศูนย์ห้าห้าศูนย์ไปจังซี่บ่
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
งวดวันหนึ่งให้ปู่ให้หนึ่งมาก่อนมันมา
ห้าสามสามห้า
แม่นครับ
หากับศูนย์กับอะไรมาอยู่กับหนึ่งนี่น่ะ
แม่น
แม่นบ่
ให้หนึ่งศูนย์ห้าเด้มา
โอ้โอ้วะ
หนึ่งหานเด้
แม่น หนึ่งศูนย์ห้า
โอ้โอ้ไอ้คอยกำลังที่ว่าว่า อาจจะมันกับอะไรมาอยู่น้ำกันคือบ่บ่ได้อยู่จับจุดบนจุดล่างน่ะนะบ่ได้อยู่น้ำกันลักษณะนั้นน่ะนะ
ครับ ครับมายุ่งกันสมัยอืม
อืม
โอ้เห็นใครถือว่าเห็นเห็นเข่า ก็ดิชัดเติมอยู่ดอกไป
อืม
แต่ว่าชัดอยู่
เข้า
ที่แน่ๆคือศูนย์นี่แหละ
อืม บ่
เห็นเหมือนทุกตัวเลขที่เขียนไป
ครับ
อืม
ที่อันเขาสิออก เลขเนี่ย แต่มันบ่ทันนิ่งแน่นอยู่
ครับ
อืม
แต่ศูนย์เนี่ยเอามาไว้ให้แล้ว
ตั้งรักไว้แล้วคือศูนย์
อ่า
ศูนย์ตั้งไว้แล้วเราก็ตั้งไว้ว่าปูว่าศูนย์จะมาล่างพร้อม โอ้ยซ้ำนี่กับ เอฟ ซี เพิ่นได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอฟซีโดดใส่แล้วซ้ำนี่ก็ได้
ครับ ครับ
อืม
ปูเอ้ยจะออกกำลังกายโดนเลยเด้อ
อืมจำได้ว่าหนึ่งจำได้ว่าหนึ่ง
ครับ
นั่นบ่
ครับแมน
หนึ่งห้าศูนย์น่ะ
แมน
หนึ่งห้าศูนย์น่ะ
ครับ
มันออกหนึ่งห้าเห็นบ่
แมน
งวดนี้ก็ระหว่างสามกับห้านี่เพิ่นให้ศูนย์สามห้ามาเนี่ย
ครับ
นั่นบ่
แมน
ศูนย์สาม
เนาะ
อืมงวด อืม
คิดว่าคุณแม่ เอฟ ซี อุดรเพิ่นไป ได้เรียบร้อยแล้วลอตเตอรี่เมื่อวานนี้กลับไปเพิ่นสิฟาดแล้วล่ะ
สามศูนย์ห้านี่ แม่น
เนาะ
อืม
แม่
ศูนย์ห้าอีกแล้วบ่ดิ
บ่
มีที่มาอีกบ่
บ่
บ่
อยู่บ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
มีที่มาอีกอยู่บ่
บ่กับเพื่อนเก่าสามมันแน่นอยู่
ว่ามันสิอุบไว้บัดมื้อสุดท้ายเด้อค่อยสิเปิดจังซั่น
บ่
บ่
โอ้บ่
อืม
ค่ะ
มีหยังแบ่ไตเบิดสำหรับพอเรื่อง
อันนี้ อันนี้ เห็นเห็นเนี่ยมันเขาจับเลี้ยงกันไว้แล้วซุ่มซุ่มสิออกไป
อืม
ปูว่าเดี๋ยวว่าสั่นให้มันนิ่งก่อนมันบ่นิ่งเอก
มันมันมันออก
ครับ
อืม
กำลังกาย
ออกกำลังกายมันแน่นอยู่
อืม
ที่ไปตีมวยใส่บุกสามกับห้า
<laughs>
มันซ้อมอยู่
ครับ
ซ้อมนี่ผู้ใดเก่งกับผู้นั้นล่ะ
สามกับหาที
เออ สามกับห้า
เดี๋ยวไหนก็ใส่แว่นตาใส่หมวกแกงโตรอดแต่มื้อนี้
อ้าวที่ไปนี่อุดรเนาะ
ผู้สาวสิมาหับว่าซั่น
แน่
ลูกสาวสิมา
ลูกสาวลูกสาว
ลูกชายตัว
บ่ล่ะ
ฮะ
อัน
ยี่อาม
ภรรยากะสิบ่มานำบ่กะสิว่าผู้สาวตัวบ่โอ้สิไปหาผู้สาวบ่ค่ะ
บ่บ่ บ่ไปเซ็นเอกสาร
ไปหาผู้สาวตัว
อืม
เออแม่นอยู่ไปเซ็นน้ำกันอยู่ท่อกสอนโอ้ยอยู่ อยู่กรุงไทย ลามยากที่ยังไม่ดื่มหรอก
ใจออกอากาศอยู่บ่อยอันว่าบ่ได้ดื่ม
อืมว่าเดี๋ยวค่อยตัดออกเดี๋ยวค่อยตัดออก
โอ้ก็แต่แล้ว มันค่อยตัดออกอืม เลขเนี่ยมันเป็นทั้งสั้นน่ะเลขเนี่ย
ครับ
แต่ศูนย์นี่ปูมาให้แล้วแต่สิเป็นล่างปูว่านะ
ครับ ชัดถือว่าชัดอยู่ดอกครับเพราะเรื่องถือว่าชัดมากๆเลยล่ะบ่จะบ่แม่นว่าบ่ชัดดิที่ปูบอกมานี่ เพราะว่าที่แน่ๆคือศูนย์นี่มาล่างปูบอกไว้แล้วว่าศูนย์มาล่าง
แม่น
ครับ แล้วก็อีกสองตัวแค่ระหว่างสามกับหาเนี่ยเนาะ
เออ
แม่นบ่สั่น
แม่น
แล่นแข่งกันอยู่นี่มันก็สิมีเท่านั้นตัว
แม่นแข่งกัน
คันบ่ชัดก็จักสิว่าจังไดล่ะเนาะ อืมเฮือสามกับหาแล่นไปแล่นมาบัดนี้สิร่วมกันกลายเป็นแปดซะบ่
เนี่ยเข้าไปไกลนี่
อ๋อนี่อันนี้
เว้าได้ตอนนี้เว้าได้ฟังพังพอเรื่องยังว่าฟัน
เออ
ครับ
อ่าคันปูฟันให้แล้วเว้าหนีไปทั้งเอือนบ่ได้ เอฟซีปล่อย
ครับ
อืม
อ่าตอนนี้คือมันยังอยู่ในช่วงที่แข่งกันอยู่นี่เว้าได้เฮาก็สรุปกันไปได้ต่างๆนานาบ่เป็นหยัง
ครับ ว่ามันแข่งกันไปแข่งกันมาตกลงกันบ่ได้
อืมจุ่มกันเลย
ตะลุ่มจุ่มกันตะลุ่มบอลกันเขา ร่วมกัน
ศูนย์แปดที่ว่าได้จี
แต่ว่างามอยู่ดอก
อืม
เลขบ่ว่าสิเป็นศูนย์สามบ่ว่าสิเป็นศูนย์ห้าเพราะว่าเลขออกวันอังคาร
อืม
อืม
เลขกำลังวันอังคารสามศูนย์ห้า
นี
เป๊ะเลยทั้งสามตัว
่ บอกกับเซียนนี่เว้ายากเสียเนาะ
ค่ะคนที่โชคบอกแล้วเด้อค่ะ
อืม
มันเป็นคนเรื่องนี้คนนี้ บ่แม่นปูดิ
อืม
งามงามงาม
ฮะ
นึ
มากเยอะ
จะ
นึกสิออกใส่กันที่สามตูนบ่
แหม
อ๋อ
อุ้ยมาแน่นี่มาเรื่อง
มันบ่แน่นี่มันบ่แน่ อ๋อกระสันตัวเนาะวันนี้เนาะพอเรื่องก็จะได้ไปธุระเนาะ
ครับผมครับ
ครับ
อ่าเมื่อกี้เว้าอีกจะเครื่องชั่วโมงอยู่
โอ้ยลูกเพื่อนออกมาเนาะ
บ่โอ้ยังบ่ออกมาเอาเว้าต่อสัน
อ๋อ
แสดงว่าจะมีเพี้ยน
อืม
ให้ถือได้ไหมคะหรือว่าหรือว่าไม่ต้อง
หืม
มันก็นั่นน่ะเบิ่งเอา
ยังไม่สรุป
เอฟ ซี เฮาเลขศูนย์มันมา
ครับ
มาแล้วปูวาน
ครับ
แต่สามกับห้ามันแนนซิ่งกันอยู่ว่าซั่นปูว่า
อยากเติมเลย
เอาเพิ่นวางซั่นนี่เฮาก็ไปเถียงเพิ่นได้บ่เนาะ
อืม <laughs>
ไม่สรุป
ปูวางสันเนาะเอาเอาตามคำปูนี่ล่ะไป
ตามปูเพิ่นตัว
มันบ่ยากหรอกว่าคาดสิได้เห็นบินมาคือนกเจ้าเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่ามันบ่เอาดินกเขา
เป็นหยัง
เอาแต่นกเจ้า
เขามันบ่ขันบ่
อืม
เอาก็นกเขามันก็บินหนีเนาะ
แข็งว่า อืม
เขาไม่ใช่นกเราอ๋อเอาซ้ำนี่แหละเนาะพอเรื่องเนาะ
เอา
ครับผมรบกวนพอเรื่องซ้ำนี่แหละครับผมครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
อืม อืม ครับสวัสดีครับ
ก็คาดสิได้บินมาคือนกเจ้ามาคาดสิบ่ได้ก็บินขวมคือนกเขาก็บ่เอาเด้อนกเขาเนาะ
อืม
อ่ะมานี่สิ สรุปจักหน่อยครับผมอ่ะแนนมาด้วยกันมาไปทางโน้น
มาค่ะ ขออนุญาตนะคะ
จะไปไกลได้ไหมสิไปนั่นอยู่น่ะ
เนี่ยเอามาสันนะมามา
อามาค่ะมามา
โอเค
นี่อยู่ตาเจ้านา
อ่ะพ่อเรืองถือให้ก็ได้
เอาเอาสันนะเอาเอาอยู่นี่ก็ได้เอาเอาสันนะเอาให้พอเรื่องถือให้โลดสันเอาพอเรื่องถือโลดสันเอาถือให้นะ เดี๋ยวที่สรุปสู่ เอฟ ซี ฟังครับผม อันทั้งไตบ่ท่านได้จับด้วยครับน้องแน่นจับไปถ่าซื่อๆเอาแตาตัวทั้งเทิงครับ
เนาะ
ยกขึ้นค่ะ ยกขึ้นสูงๆค่ะ
เอาซ้ำนั่นละ เอา
บ่เห็นค่ะ
เอา โอ้ยกระตั้งสูงให้
โอ้โอ้บอกโอ้ผู้อื่นบ่เห็นค่ะ
ยับลง เอ อ
เอาจ้ะ
อ่ะนี่นะครับเนาะ ละอ่า ต่องวดครับผมหลังจากปูไปกองสลากมานะครับ อ่าเมื่อเช้านี้ครับพอเรื่องจุดธูปเพื่อจะขอย้ำตัวเลขที่ปูมาให้ไว้นะครับ เลขธูปนี่หกสี่เก้าซึ่งกะบ่ตรงกันกับเลขที่ปูมาให้ไว้ครับ ปูเพิ่นมาให้ไว้ก็คือ เลขศูนย์นี่ให้ย่างไว้ครับผมแล้วก็ให้เลขสามกับเลขห้าเลขสามกับเลขห้านี่แลนแข่งกันอยู่ครับตอนนี้คือมันแลนวนไปวนมาวนมาวนไปนะครับ ยังตกลงกันบ่ได้ว่าตัวใดสิมาแต่ว่า
เห็นไหมคะชัดไหมคะ
ศูนย์ มาล่างนะครับเนาะปูว่าศูนย์มาล่างนะครับบ่ฮู้ว่าจะมาคู่กับสามหรือว่าจะมาคู่กับห้าหรือว่าสิเป็นจังไดก็บ่แน่ใจคือกันนะครับ สรุปก็คือให้ย่างศูนย์ไว้นะครับ แล้วน่าจะมาล่างนะครับสามกับห้ารอให้รอการตัดสินก่อนซึ่งพอเรื่องบอกว่าเดี๋ยวรอฟังเบิ่งมือแรงซึ่งเป็นคืนวันพระว่าปูสิมาว่าจังไดบอแต่ว่าคิดว่าปกติวันพระนี่ปูเพิ่นก็จะมาตลอด
แม่น
ครับเพราะเรื่องก็คิดว่าปูน่าจะมา มาบอก
อ่า
อีกอยู่ดอกนะพอเรื่องเนาะ
มาอยู่เมืองแรง
ครับ เพิ่มเติมเนาะ
แต่เรียกนี่บ่แม่นพอเลี้ยงจับเด้อนี่เออ
ครับเออตัวทั้งไตอันอันนั้นอ่าน้องแน่นน้องแน่นล่องจับเบิงซื่อๆได้ครับ เด้อแต่ว่าอันทั้งเทิงนะครับ คือหากับสามนะครับ ที่แลนไปแลนมาเนี่ยนะครับ
สีนะคะ
อ้าวก็ถือว่าชัดเจนหลายเติบจุดดอกครับ ส่วนเลขทูบนี่ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเห็นแล้ว อ่า ชอบในตัวเลขว่าตัวเลขสวยกะสิล่องจับไว้ก็ได้บ่บ่ห่วงเนาะพอเรื่องเนาะ
แม่น
หรือสิห่วงไว้อยู่บ่
บ่
บ่ห่วงครับหกสี่เก้ากับบ่ห่วง
ค่ะ
อ่ะมานี่ก็ขอบคุณพอเรื่องอีกเทื่อนึงครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าก็สิได้มาติดตามอีกรอบนึงนะครับมื้อนี้หลังจากนี้แล้วพอเรื่องก็สิได้เดินทางไปที่ในตัวเมืองอุดรไปเซ็นเอกสาร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวก็รบกวนซ้ำนี้ครับพอเรื่องขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ